สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลา ประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สวนปอเปียวปักใจพิโลกครับ มีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ และอัปเดต สวนป่าให้ แฟนคลับ ทุกท่านได้รับชมและติดตามครับ ตรงนี้เป็นบริเวณท้ายสวนนะครับ ผมได้ ลงต้นไม้ โดยเฉพาะต้นยางนากับต้นตะเคียนทองจะเป็น ต้นไม้หลักนะครับ เพราะอยู่ในพื้นที่ที่ ลุ่มแล้วก็ลาดมีน้ำ ที่มีความเหมาะสมกับต้นตะเคียนทองและก็ต้นยางนา ท้ายสุดเลยปลูกเป็นคันแนวของสวนก็ยางนานะครับ ประมาณ ยี่สิบ ต้นนะครับ ตรงนี้ ต้นท้ายนะครับ ถ้าอยู่ทั่วๆไปก็เป็นตะเคียนทองยางนา ตะเคียนทองยางนา สลับกันไปนะครับ แซมด้วยต้นมะฮอกกานี แล้วก็ต้นพยอมนะครับ ต้น ยางนาครับ สองปี สองปีครับเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็สวยงามครับ ท้ายสวนในสองปี ตรงนี้ก็สามปีครับ นี่ต้นยางนาสามปี เจริญเติบโตได้ เร็วแล้วก็ งดงามมากครับ นี่ครับ ค่อยเป็นค่อยไปตามสภาพของยางนาที่ได้ รับน้ำ แล้วก็อยู่ใน พื้นที่ ที่เขาชอบครับ นี่ครับ สวยงามมาก นะครับ ตรงนี้ผมผูก ผูกทีครับ ตั้งใจไว้เอาร่มเงา นะครับ ตั้งแต่บริเวณนี้เป็นไปเป็นต้นไปก็จะเป็น สามปีครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นต้นตะเคียนทองนะครับ อันนี้ก็สัก สี่เมตรได้นะครับ สามเมตรถึงสี่เมตรครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นที่สวยอีกต้นหนึ่งครับเนี่ย ต้นตะเคียนทองต้นนี้ครับ สวยงามครับ ทรงพุ่มก็สวย ลำต้นก็ สวยครับ และที่เห็นอยู่ท้ายสวนนี้ก็เป็นต้นยมหินครับ อันนี้ก็สองปีครับ สองปี สวยงามมาก เอ่อ ให้แนวคิดเลยนะครับว่าต้นยางนากับต้นตะเคียนทองเนี่ย อยู่ในที่ลุ่มๆนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดว่าน้ำท่วมมากนะครับ ไม่ท่วมนะครับ จะเจริญเติบโตได้ ดีแล้วก็ได้เร็วนะครับ นี่แค่สามปีนะครับเนี่ยงดงามมาก ตรงนี้หญ้ารกมากครับ ต้องปล่อยครับ ต้องปล่อย น้ำก็ปิ่มๆกับคูบ่อแล้วนะครับ นี่ก็สลับกันไปครับ ต้นยางนาครับ ตะเคียนทอง ยางนาตะเคียนทองครับ ก็ถือว่าปล่อยละนะครับสำหรับหญ้าครับ ในหน้าแล้งถ้าต้องการมาพักผ่อนก็ต้องตัดทำความสะอาดแต่ในหน้าฝนผม ปล่อยนะครับ เพราะว่าต้นไม้ โตแล้วครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ต้น ยางนาสวยงามมากครับ นี่ครับ ยางนากับตะเคียนทองสลับกันไปครับ ด้านในก็เป็นยางนากับตะเคียนทองสลับกันไป สวยงามครับ ดูน้ำครับ ดูระดับน้ำก็เสมอกับคูคูบ่อครับ นี่ครับ นี่ผม ให้ดูครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วต้นตะเคียนทอง ต้นยางนานะครับ อันนี้ก็เป็นต้นยางนาอีกต้นหนึ่งนะครับดูระดับน้ำครับ ปลาก็ ธรรมชาติครับ อยู่ก็มีไปก็มี นะครับ ให้เป็นสีสัน อันนี้ต้นตะเคียนทอง ไม้แดงก็มาแทรกไว้บ้างครับ ไม้แดงก็มีแทรกไว้บ้างนี่ครับ ดูน้ำ นี่ครับ กระเชาะกระแชะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ นี่เห็นระดับน้ำอันนู้นก็เป็น สักครับไม้สัก เติบโตได้ เร็วมากเลยครับสัก ทั้งใบทั้งลำต้น เดี๋ยวผมผ่านไปผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับเราจะเห็นว่า หน้าฝนชุ่มฉ่ำ หมู่มวลแมกไม้นี่ต้นพยอมสองปีครับปลูกแทรกไว้ ก็กำลังขึ้นแล้วก็งามมากครับ ต้นสีตังต้นยางนาต้นจิกเศรษฐีนะครับ ต้นตะเคียนทองเนี่ยครับยางนา ครับปลูกยางนาไว้หลายต้นนะครับ ระยะห่างก็สี่เมตรบ้าง สองเมตรบ้างครับ ต้องการร่มนะครับ อันที่เห็นนี่ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานีครับ รุ่นนี้ก็ ก็สามปีครับ สามปี กำลัง แตก พุ่มครับ ทรงพุ่มสวย อันนี้ก็เป็นสัก ย่างเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับสักย่างเข้าปีที่เจ็ด ก็กำลังสูงตรงเปาแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นต้นสักแล้วผมรู้สึกว่าการปลูกป่านั้นทำให้เรา มีความสุขครับ สิ่งที่เราได้ ทุ่มเทลงไป สิ่งที่เรารักและก็ใส่ใจวันนี้ เห็นผลครับ เห็นผล นี่ถ้าไปดูใกล้ๆก็จะโตนะครับ แล้วก็สูงตรงเป่าขึ้นไปนะครับ นี่ผมไม่เข้าไปค่อนข้าง รกนะครับ แต่ว่ารกแบบบางๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ายุงค่อนข้าง จะมารบกวนนะครับตอนนี้ นะครับดู แปดเมตรสิบเมตรได้ครับ ความสูงปีที่ย่างเข้าปีที่เจ็ดครับ อ่าเริ่มเป็น ป่าโปร่งโล่งแล้วครับ หญ้าจะ เริ่มยุบแล้วครับตอนนี้ นะอันเนื่องจากใบของสัก ที่แผ่คลุมทำให้แสงสอดส่องเข้าไปไม่ถึงนะครับ สาดส่องเข้าไปไม่ถึงก็ทำให้การเจริญเติบโตของต้นหญ้า ไม่เต็มที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ นี่งดงามมากครับ อันนี้ต้นมะฮอกกานีครับมะฮอกกานี สามปีครับรุ่นเดียวกับยางนา นี่ครับ เป็นพุ่มแตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็ใบเขียวครับกำลังสวยงาม ผมได้นำกระท่อมมาลงไว้หลังหนึ่งครับไว้พักผ่อน ก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเท่าไหร่นะครับหน้าฝน ประกอบกับกิจการงานก็ มากขึ้นครับ มากขึ้น เวลาที่จะว่างก็ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสมีเวลาทุกครั้งผมก็จะเข้ามา ชมความ สวยงาม ของต้นไม้ที่ปลูกครับ เห็นชัดไหมครับ สูง สูงมากครับ นี่ครับ หกปีผ่านไป มาปลูกป่ากันครับ นะใช้เวลาไม่กี่ปีเราก็ จะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับ เห็นผลนะครับ ด้านข้างนะครับผมลงไผ่ ไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุงแล้วก็ไผ่ซางหม่นไว้ เกือบสามสิบกอครับ เป็นความโชคดีของผมอย่างหนึ่งครับที่ตัดสินใจปลูกไผ่ริมรั้วก็เพื่อป้องกันลม ตรงนี้จะเป็นทุ่งโล่งแจ้งนะครับ โล่งเลยครับเวลาลมมานี่น่ากลัวมาก แต่พอเรามีไผ่ก็ถือว่าเป็นด่านหน้าครับ ป้องกันลม ให้กับต้นไม้ภายในสวนของผมได้เป็นอย่างดีครับอีกทั้งได้กินหน่อและใช้ลำนะครับ นี่ครับ ทุกครั้งที่เดินผ่าน ต้นยมหินคู่นี้ครับ สูงขึ้นเรื่อยๆงดงามขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชื่นอกชื่นใจทุกครั้งนะครับ นั่นก็ต้นเป็นต้นมะกอกป่าตรงนู้นครับ ก็จะเข้าไปสู่ สวนพยุงครับ ต่อไปก็คือลำต้นของพยุง ช่วงนี้ใบดกหนาครับ แตกใบอ่อน เมื่อได้รับน้ำฝนนะครับ ก็จะโล่ง นะครับ ก็ได้ผล เป็นที่น่าพอใจครับมาถึงปีที่ย่างเข้าปีที่หกนะครับ ต้นพยุงครับใหญ่บ้างเล็กบ้างส่วนมากจะใหญ่เสมอกันครับต้นเล็กก็มีครับสลับกันไป นะครับ แต่ว่าให้เขาขึ้นให้เขาอยู่ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ ต้องดูใกล้ๆนะครับว่ามัน มันสูงและสวยยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ ระยะห่างก็สองเมตรห้าสิบ สามเมตรสามเมตร คูณสามเมตรครับ สูงครับ สูงขึ้นไปครับ นี่ ต้นพยุงครับ แต่ละต้นสวยงามมากครับนี่ถ้าดูใกล้ๆ อ่า อันนี้ก็ สวยงามครับ นี่ครับ ดูต้นนี้บ้างครับ นี่ครับ ปีที่ย่างเข้าปีที่หกแล้วก็ ความแข็งแรงนะครับแล้วก็ความสูง ก็มาพร้อมๆกันนะทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ก็ ก็พอใจครับกับการ ปลูกพยุงครับ แต่ระยะการปลูกสำหรับมือใหม่นะครับยังไงเสียก็ฝากไว้ สี่คูณสี่หรือห้าคูณสี่ผมว่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ของผมก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ ทีหน่อยแต่ว่าให้อาศัยซึ่งกันและกันนะครับให้มันแข่งกันสูง นี่ครับ ดูได้ครับ ระยะยาวผมว่าได้ผล แน่นอนนะ คาดการได้ นี่สูงครับ ต้องดูใกล้ๆนะครับ สูงแข่งกันนะครับ สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปเลยครับ แหงนคอตั้งครับ แต่ละต้นนี่ครับ คือความสวยงามของต้นพยุงครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะ นี่ ต้นเล็กก็มีครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี นี่ก็เล็กครับ นี่เล็กเท่าแขนนี่แหละครับ อันนี้ สลับกันไปครับ แต่ก็สูงนะครับ แต่ใช่อวบอ้วนนั้นคงจะถูกรุ่น เอ่อ ต้นใหญ่บางแสงครับ นี่ครับ สูงครับ ต้นพยุงของผม <coughs> นี่ครับ ใบเริ่มแผ่ติดกันแล้วก็หญ้าเริ่มบางครับ นี่ครับดูต้นนี้ก็โต แล้วก็สูงครับ เนี่ยถ่ายให้ดูครับ ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ สูงมากนะครับ สิบเมตรได้ตรงนี้ ใกล้ๆเราก็จะเห็นนะ อ่า เดี๋ยวผมถ่ายให้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ด้านบนแผ่ติดกันหมดแล้วครับ เขียว อ่า ดูพุ่มไผ่ของผมครับ ขึ้นนอ ขึ้นลำ เขียวงดงามมาก นี่ครับ ต้นไม้ บนพื้นที่ ห้าไร่สี่สิบตารางวา ผมปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาเดินชม รับอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ดูความเขียวที่ความสดชื่น ให้ความเย็นตาเย็นใจนะครับ เข้ามาแล้วก็มีความสุข เห็นต้นไม้ฟังเสียงนกเสียงการร้อง นี่คือธรรมชาตินะครับ <coughs> นี่คือธรรมชาติ นี่สร้างมนนะครับ ปลูกไว้สองกอขึ้นสวยงามมากครับ ตรงนี้ก็ให้ดูครับ วันหยุดพักผ่อนก็มีเวลาก็เข้ามาครับ นี่สวนปอเปียวปักใจพิโลกครับ ให้ดูเรื่อยๆครับ เห็นความก้าวหน้า อย่างน้อยๆทุกท่านที่ติดตามก็ได้รับชมความสดชื่นความเขียวของสวนป่าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ก็ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็มีความสุขครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันปลูกป่า สร้างความเขียวให้กับโลกใบนี้ครับ ให้กับชุมชนให้กับสังคมของเรานะครับ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ